สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้ไปดูซุปตาหน้าหวานเจมส์จิรายุ ที่พลิกมาดเข้มมาจับปืนเป็นครั้งแรก ในละครปดิวรัตดาแหมงานนี้อบอุ่นแทนนางเอกคู่จิ้นเบลล่ารานีจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่าหนุ่มเจมส์จิคงทำหน้าที่ปกป้องเกินบทแน่ ๆ เลยล่ะค่ะ
เหมาทั้งปืนสั้นและปืนลูกซองสำหรับการซ้อมยิงปืนและคิวบูของพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุกับบทสรันปลัดอำเภอมือปราบในละครเรื่องปฏิวรัตดาที่ในเรื่องต้องยิงปืนแม่นมากงานนี้หนุ่มเจมส์เจองานหินต้องขจัดความตกใจเสียงปืนยัดทั้งที่อุดหูสวมที่ครอบหูยิ่งเดินวิ่งท้าทายสุดๆส่วนละครที่เปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนุ่มเจมส์ก็บอกว่าจะได้ดูมาสุดเท่ของสรันที่ข้างนอกยิงปืนกันปังๆแต่กลับมาถึงบ้านก็กระหนุงกระหนิงมดขึ้นจอกับภรรยาคนสวยนางเอกสาวเบลล่าแหมออกมาเรียกน้ำย่อยสักขนาดนี้ชักอยากดูแล้วค่ะ
40 70
ความแม่นนี่แม่นมากครับ นี่ดูจากเป้านี่เข้าทุกลูก เข้าเลย เข้าข้างนอกอะ <laughs> ข้างในไม่เข้าเลย อยากให้มันดีขึ้นอยู่แล้วครับในทุกๆเรื่องก็พยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดแล้วก็เนี่ยครับพยายามซ้อมท่าทางการใช้อาวุธบ้างการแล้วก็อ่านบทการเล่นการอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มันดูสนุกแล้วก็สมจริงมากที่สุดครับ คงจะทำให้ทุกคนได้ชื่นชอบกันครับติดตามชมด้วยกับปฏิวัติรัตดาครับ
ส่วนตอนนี้ไปดูงานชิ้นใหม่ของคู่เลิฟอเล็กซ์แรนเดลและเต้ยจรินพร ที่ควงคู่กันมาโพสท่าเป็นอีกหนึ่งในคอลเลกชันไลน์สติกเกอร์ของช่อง 3 ที่ขอบอกเลยนะคะว่า action ได้แนวสุดๆ เห็นแล้วต้องรีบกดส่งแทนใจรัวๆๆเลยล่ะค่ะ
พ่อช้างแม่ช้างอเล็กซ์เรนเดลและเต้ยจรินพรเปิดตัวเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่จะฟินทะลุสมาร์ทโฟนกับสติ๊กเกอร์ไลน์ฉลองครบรอบ 45 ปีไทยทีวีสีช่อง 3 กับ act น่ารักจัดๆที่ทางอเล็กซ์และเต้ยโพสต์ให้พี่ช่างภาพรัวกดชัตเตอร์กว่า100ท่าเพื่อคัดเลือกหา act ที่ดีที่สุดสื่อความหมายได้ดีที่สุดรับรองว่าน่ารักน่าใช้ไม่แพ้อีก 14 แอคจากเพื่อนๆซุปตาแน่นอนช่อง 3 พร้อมให้ฟินให้โหลดกัน 3 มีนาคมนี้นะคะรู้ยัง
เต้ยก็จะได้คำว่าเสียใจอะอะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นแบบโกรธแล้วนะอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะเต้ยเชื่อว่า เด็กๆก็น่าจะชอบนะคะ แล้วก็ คุณแม่เต้ยนี่ชอบสติกเกอร์มากค่ะ ก็ ลุงป้าน้าอาทุกคนได้ทุกเพศทุกวัยแน่ๆค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือฟรีค่ะ
ของผมเป็นอารมณ์ yes ถ้าเกิดเราพิมพ์อยู่แล้วก็มีคน พิมพ์อะไรมาที่ถูกใจเราก็ใช้สติกเกอร์ของผมส่งให้เขาได้การขอบคุณทุกๆคนครับก็ 45 ปีแล้วก็อยากให้ทุกคน มาโหลดสติกเกอร์ของเราเพื่อที่จะไปส่งไปให้กับไปเล่นกันในไลน์ให้กับคนนู้นคนนี้อะไรก็ อยากจะฝากไว้ด้วยครับ
ถือเป็นความปลื้มใจของชาวช่อง 3 ค่ะเมื่อทางสำนักงานราชบัณฑิตยสภาจัดงานมอบรางวัลราชบัณฑิตยสถานสรรเสริญให้แก่ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2557 และบุคลากรของทางช่อง 3 ก็ได้รับเกียรติเป็นส่วนหนึ่งด้วยนำทีมโดยพระเอกมาดนิ่งลมพัชตะจากสาพระเพลงหนุ่มไม้วริศจากลูกทาสพี่ไก่ภาสิทธิ์จากรายการเป็นข่าวเช้านี้รวมถึงสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 เป่าจินจงทีวีซีนในฐานะเสนอชื่อนักแสดงและผู้ดำเนินรายการเข้ารับการพิจารณาสีสันบันเทิงต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนและขอให้คงความดีความเก่งนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอจริงๆค่ะสำหรับพ่อทัพเต้ยพงศกรจากละครบางระจันที่คราวนี้ถือโอกาสมามอบความสุขฉลองวันเกิดครบรอบ 23 ปีร่วมกับพี่ๆทีมงานค่ายบรอดคาสต์และแฟนคลับกว่า 100 คนให้กับน้องๆผู้พิการทางการได้ยินที่โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์เล่นเกมสุดมันแจกของรางวัลมากมายต่อด้วยภาพน่ารักน่ารักบนโต๊ะอาหารมื้อเที่ยงที่หนุ่มทัพนั่งทานข้าวกับน้องๆด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองสุดๆงานนี้ผู้จัดพี่หน่องอรุโนชาก็ถือเค้กวันเกิดมาเซอร์ไพรส์ให้กับหนุ่มเต้ยได้ยิ้มแก้มปริมากกว่าเดิมด้วยค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ แล้วก็เห็นรอยยิ้มของน้องๆนะคะคือแบบแววตาของทุกคนเนี่ยมีความสุขมากนะคะที่ได้เห็นผู้คนที่เขานักแสดงที่เขาชื่นชอบนะคะ
ใช่ครับ ครับ เรียนรู้ภาษามือด้วย
ค่ะอย่างนี้เลยตลอด
อร่อย
อร่อย
หิว ชื่อผมก็จะเป็น T Y อย่างนี้ เมื่อวานนี้เพิ่งโดนปืนใหญ่กันมาแล้วมีคนเสียใจน้ำตาไหลไปเยอะเลยกับคู่สังจวงกับคู่ใจสบาย
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์หน้าครับ ต้องเสียใจมากกว่านี้ครับรับรองสนุกเข้มข้นมาก
อืม
เพิ่มความคล่องตัวต้อนรับอาเซียนแบบสุดตัวไปเลยค่ะเมื่อล่าสุดไทยทิคเก็ตเมเจอร์ผนึกกำลังครั้งสำคัญกับมาสเตอร์การ์ดพร้อมขยายฐานลูกค้าครอบคลุมทั่วอาเซียนทั้งสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามเมียนมาพัฒนาศักยภาพธุรกิจด้านบริการและการท่องเที่ยวให้เติบโตพร้อมประเดิมเปิดแคมเปญมอบสิทธิประโยชน์ด้วยแคมเปญ Exclusive Mastercard Privilege with Thai Ticket Major เอาใจคอบันเทิงที่ซื้อบัตรการแสดงผ่านเคาน์เตอร์และแบบออนไลน์อาทิลุ้นบัตรเข้าชมฟรีๆได้สิทธิ์ VIP ซื้อบัตรก่อนใครหรือได้ส่วนลดใครอยากเป็นคนพิเศษต้องห้ามพลาดเลยค่ะ
และคืนวันพรุ่งนี้พี่น้องชาวมหาสารคามห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าชาวบ้านบางระจันนำทีมโดยพระนางเต้ยพงศกร วาวานิชารี อาร์ตพศุตม์และเต๋าสมชาย จะยกทัพไปลงพื้นที่ตามคำเรียกร้อง บนเวทีคอนเสิร์ตทีวี3สัญจร ณ ลานจอดรถหน้าศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ ส่วนตอนนี้ไปดูจุดเริ่มต้นของความรักของคู่ฝาแฝดที่หล่อที่สุดอย่างแบรี่ณเดชน์กับสองนางเอกสาวแต้วณฐพรและแพทริเซียทันชนก ในตอนแรกของละครหลมซ่อนรักค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากวรินทร์และเครื่องประดับจากทอมดิกแอนแฮร์รี่วันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ